แบบใหม่ๆนะจากกรณีคลิปหลุดต่างๆพี่ดนัยเขาเป็นคนปล่อยนะรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand แม่ล่าสุดคุณไพบูลย์นิติตะวัน กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐจะฟ้องแล้วเกียมเกียมยื่นฟ้อง คุณดนัย เออ แล้วก็ช่องเก้าด้วยฟ้องช่องเก้า เอ็ม คอท รวมถึงผู้บริหารช่องทั้งหมดทั้งมวล ฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาฟ้องเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้าน เตรียมยื่นกสทช.ให้สอบด้วย ฟ้องด้วยยื่นกสทช.ให้ตรวจสอบด้วยฟ้องผู้บริหารด้วยฟ้องหมด ดิฉันเป็นกำลังใจให้ทางคุณไพบูลย์นิติตะวันเสมอรักลุงป้อมเสมอรักบ้านป่า รักพรรคพลังประชารัฐปกป้องมาโดยตลอด อย่าฟ้องหนูหนูไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยว พี่ดนัยหนูก็ support พี่นะแต่ว่า เห็นไหมล่ะแรงๆพี่ เอาจริงๆ ในมุมฉันนะ สื่อมวลชนน่ะปกติแล้วเนี่ย ในลักษณะแบบนี้เนี่ย ศาลท่านก็จะมีความเมตตาเพราะทำหน้าที่ของสื่อมวลชน เป็นทำหน้าที่ตามสื่อมวลชนปกตินึกออกไหม เออแต่ว่าสำหรับการเป็นนักการเมืองเนี่ย ในกรณีแบบนี้ อาจจะถูกประชาชนมองว่าเอ้ยเป็นเป็นการฟ้องปิดปากสื่อหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นได้แต่หนูไม่เคยมองอย่างนั้นนะคะ คนเขาอาจจะมองได้แต่ ตัวหนูหนูรักทุกคนอยู่แล้วหนู support เต็มที่ลุงป้อมหนู number one อยู่แล้ว หนูบอกเลย หนูรักลุงป้อมมากรักคุณไพบูลย์รักพี่โอรักทุกคน รัก มูลนิธิป่ารอยต่อรักลุงป้อมมาก ปกป้องมาโดยตลอด แต่ในสำหรับงานนี้ก็คือฟ้องพี่ดนัยไปแล้วนะเกี่ยมยื่นฟ้องนะยื่นกสทช.ให้ตรวจสอบด้วยอ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะคะ อืมทางนี้ไม่พร้อมรับหมายค่ะ